ยาหัน ที่แรกก็ซ้ำก็อันซ้ำขี้ไก่ แม่นสิจังไดมันก็บ่เรื่องนำเฮา นี่บ่
ครับตอนนี้เราออกมาติดตามผลการฉีดพ่นนาโนเซรั่มพืชเข้มข้นอินทรีย์เพิ่มประสิทธิภาพพืชและดินนะครับที่ สวนยางพื้นที่ตำบลหนองอีบุตรอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของสวนนะครับคุณรักถิ่นสมพิทักษ์นะครับเจ้าของสวนสมพิทักษ์นะครับและก็คนใส่เสื้อฟ้านะครับเป็นผู้จัดการสวนคนกรีด หลังจากออกมาฉีดพ่นนะครับสี่รอบนะครับวันนี้เราออกมาติดตามผลนะครับอยากสอบถามผู้จัดการสวนนะครับหรือคนกรีดยางนะครับที่อยู่กับสวนยางนี่มาตลอดนะครับพบเจอความแตกต่างจากเมื่อก่อนยังไงบ้างครับมันมีความแตกต่างอะไรบ้างไหมครับ
อันนี้มีดแรกเนี่ยมีด
แตกต่างหลายเติบครับคือว่า ไอเวลากรีดก็เริ่มมีน้ำยางซึมออกมา
อืมจากจากเมื่อก่อน บอกเคยเห็นมันไหมครับ
ครับจากเมื่อก่อนไม่เคยเห็น แต่
อืม
เริ่ม ดีขึ้น
เป็นมีดแรกเนาะ
ครับ
ถ้าตามที่ให้ข้อมูลมาก็คือจากเมื่อก่อนไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นน้ำยาง
ซึมเห็นปริเลยนะครับ
ครับครับ
แต่วันนี้ก็คือเจอพบเจอการการเปลี่ยนแปลงก็คือมีน้ำยางซึมออกมา
น้ำยาง ครับ
คำถามสุดท้ายนะครับถ้าสมมติว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ฉีดพ่นรักษาไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้จัดการสวนยางมีความมั่นใจไหมครับว่าสวนยางนะครับสวนนี้นะครับจะสามารถฟื้นฟู มาได้ไหมครับในอนาคต
มั่นใจครับ
มั่นใจเนาะ
ครับผม
อ่าโอเคครับผม
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ